สวัสดีครับ วันนี้เราจะทำการศึกษากันในเรื่อง ตัวอย่างการเคลื่อนที่แบบวงกลมและการประยุกต์นะครับ จากบทเรียนก่อนในเรื่องการเคลื่อนที่แบบวงกลมนะครับ เราก็ได้เห็นคำอธิบายเกี่ยวกับการเคลื่อนที่แบบวงกลมมาแล้วนะครับ ในตอนนี้ เราจะมาศึกษาตัวอย่าง แล้วก็วิธีการคำนวณ เพื่อที่จะนำไปประยุกต์ใช้ต่อไปนะครับ การเคลื่อนที่บนถนนโค้ง ในกรณีรถที่กำลังเลี้ยวโค้ง ตัวอย่างที่ 1 รถมวล 1,500 กิโลกรัม แล่นด้วยอัตราเร็ว 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังขับผ่านทางโค้ง ที่มีรัศมีความโค้ง 150 เมตร และ 550 เมตร ตามลำดับ อยากทราบว่า ข้อ 1 แรงสู่ศูนย์กลางที่กระทำต่อรถยนต์ในแต่ละกรณี วิธีทำข้อที่ 1 กรณีที่ถนนมีรัศมีความโค้ง 150 เมตร จากสมการ ค่าที่ทราบ ได้ว่า นำไปแทนค่าจะได้ กรณีที่ถนนมีรัศมีความโค้ง 550 เมตร จากสมการ เราจะได้ว่า แทนค่า 2. หากมีแรงเสียดทานที่พื้นถนนกระทำกับยางรถมีขนาดเท่ากับ 1,200 นิวตัน และที่เข้าสู่ศูนย์กลางของรัศมีทางโค้ง จะมีผลอย่างไรต่อการเลี้ยวโค้งบนทางโค้งของรถยนต์ทั้งสองกรณี วิธีทำข้อที่ 2 เนื่องจากมีแรงเสียดทานที่พื้นถนนกระทำกับยางรถยนต์เท่ากับ 1,200 นิวตัน ในกรณีทางโค้งรัศมี 550 เมตร มีแรงกระทำ 1,030.17 นิวตัน ไม่เกินค่าแรงเสียดทาน รถจึงยังคงเลี้ยวโค้งได้ แต่กรณีทางโค้งมีรัศมี 150 เมตร กลับมีแรงกระทำถึง 3,779.14 นิวตัน มากเกินแรงเสียดทานบนพื้นราบ รถจึงหลุดโค้ง การยกขอบของถนนโค้ง ตัวอย่างที่ 2 รถยนต์คันหนึ่ง วิ่งบนทางโค้งด้วยอัตราเร็ว v รัศมีความโค้งของถนน r ความกว้างของถนน d จะต้องยกขอบถนนด้านนอกให้สูงกว่าขอบถนนด้านในเท่าใด เมื่อรถวิ่งบนทางโค้งแล้วรถจะไม่ไถลออกนอกเส้นทาง ให้ h คือความสูงของขอบถนนด้านนอก วิธีทำจาก tan เซตาเท่ากับ v กำลังสองหารด้วย rg เมื่อ tan เซตาเท่ากับอัตราส่วน h ส่วน r ดังนั้น นอกจากนี้เรายังได้ความสัมพันธ์ หากเรากำหนดว่ารถคันหนึ่งแล่นด้วยอัตราเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บนถนนที่มีรัศมีความโค้ง 150 เมตร ถ้าไม่คิดแรงเสียดทาน พื้นถนนควรเอียงทำมุมอย่างน้อยเท่ากับเท่าไหร่กับแนวระดับ รถคันนี้จึงจะเลี้ยวได้อย่างปลอดภัย วิธีทำ หามุมที่พื้นถนนทำกับแนวระดับ หาได้จากการแปลงอัตราเร็วในหน่วย SI แทนค่า v เท่ากับ 22.22 เมตรต่อวินาที และ r เท่ากับ 150 เมตร พื้นถนนที่รถขับผ่าน จะต้องทำมุมเอียงอย่างน้อย 18.57 องศากับแนวระดับ จึงจะทำให้รถเลี้ยวผ่านไปได้อย่างปลอดภัย การแกว่งของลูกตุ้ม ตัวอย่างที่ 3 ถ้าแกว่งเชือกยาว L ซึ่งมีวัตถุมวล m ผูกที่ปลาย ให้เคลื่อนที่แบบเพนดูลัมเป็นรูปทรงกลวย โดยพิจารณาให้แนวเส้นเชือกทำมุมเซตากับแนวดิ่ง รัศมีการเคลื่อนที่แบบวงกลมเท่ากับ r วัตถุเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วคงตัว v วิธีทำให้แรงตึงในเส้นเชือกคือ T แรงตึงเชือกในแนวระดับจะเท่ากับ T sin เซตาซึ่งเป็นแรงสู่ศูนย์กลาง แรงสู่ศูนย์กลาง Fc เท่ากับแรงตึงเชือก T sin เซตานั่นคือแรงตึงเชือก T sin เซตาเท่ากับมวล m คูณด้วยอัตราเร็ว v กำลังสอง หารด้วยรัศมีของการเคลื่อนที่แบบวงกลม r ขณะที่แรงองค์ประกอบในแนวดิ่งของแรงตึงเชือกคือ T cos เซตา ซึ่งมีขนาดเท่ากับน้ำหนักของมวล คือ มวลขนาด m คูณด้วยค่าแรงโน้มถ่วง g นั่นคือ T cos เซตาเท่ากับ mg นำ T sin เซตาหารด้วย T cos เซตาจะได้ว่า นั่นคือมุมเซตาเท่ากับ arctan ของอัตราเร็วกำลังสองหารด้วยผลคูณของรัศมีความโค้งกับค่าความเร่งโน้มถ่วง ตัวอย่างที่ 4 มวล 2 กิโลกรัม ผูกไว้ด้วยเชือกยาว 2 เมตร จัดปลายข้างหนึ่งตรึงไว้กับที่ แกว่งเชือกเพื่อให้มวลเคลื่อนที่เป็นวงกลมในระนาบระดับ โดยเชือกเอียงทำมุมเซตากับแนวดิ่ง ถ้าอัตราเร็วเชิงมุมของมวลเพิ่มขึ้นทีละน้อย และเส้นเชือกทนแรงดึงได้มากที่สุดที่100 นิวตัน จงหาว่าเส้นเชือกจะขาดที่มุมเซตาเท่ากับกี่องศา และหาอัตราเร็วเชิงมุมขณะนั้นว่ามีค่าเท่าใด วิธีทำ หามุมเซตาจาก t cos เซตาเท่ากับ mg แทนค่า ได้มุมเซตาเท่ากับ 78.7 องศา หาอัตราเร็วเชิงมุม จาก t sin เซตาเท่ากับ mv กำลังสองหารด้วย r หรือเท่ากับ m โอเมก้ากำลังสองคูณด้วย r แทนค่า ได้อัตราเร็วเชิงมุมคือ ต่อมาเราจะพิจารณาการเคลื่อนที่เป็นวงกลมในแนวดิ่ง ตัวอย่างที่ 5 ในที่นี้เราจะพิจารณาเส้นทางที่เป็นรางโค้ง และลูกกลมโลหะเคลื่อนที่ไปตามแนววงโค้ง ลูกกลมโลหะจะถูกแรงโน้มถ่วงของโลกกระทำอยู่ตลอดเวลา นี่เป็นตัวอย่างของการเคลื่อนที่แบบวงกลมในแนวดิ่ง นอกจากนี้ เราอาจจะพิจารณาภาพการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งอีกอย่าง เช่น การผูกมวลไว้ด้วยเชือกยาว และทำการหมุนในแนวดิ่ง ก็จะได้ลักษณะคล้ายๆกัน แต่ในการพิจารณานี้ เราจะหาค่าแรงที่กระทำที่ทำให้ลูกกลมโลหะยังคงกลิ้งอยู่บนรางโค้งได้โดยไม่ตกลงมา สมมติรางโค้งนี้มีรัศมีความโค้งเป็น r และวัตถุหมุนกลิ้งอยู่บนรางด้วยอัตราเร็ว v ซึ่งเราสามารถหาอัตราเร็วได้จากการปล่อยลูกกลมบนรางโค้ง โดยหาจากพลังงานศักย์ที่จุดเริ่มต้น ว่าลูกกลมโลหะสูงเท่าไหร่ แล้วปล่อยลงมา พลังงานศักย์ทั้งหมดจะแปลเปลี่ยนไปเป็นพลังงานจลน์ เราอาจจะได้ความสัมพันธ์ ที่พลังงานศักย์เปลี่ยนเป็นพลังงานจลน์ทั้งหมด ดังนั้น จะพบความสัมพันธ์คือ นั่นคืออัตราเร็วของลูกกลมโลหะที่ตกลงมาอย่างอิสระก่อนจะเข้าสู่รางโค้ง มีค่าเป็นสัดส่วนโดยตรงกับรากที่2ของความสูง แต่นี่เป็นเพียงการแสดงให้เห็นว่าหากเราพิจารณารางโค้ง แล้วปล่อยลูกกลมโลหะลงมาจากจุดหยุดนิ่ง ความเร็วที่จะเข้าสู่แนวของวงโค้งนั้นจะเป็นไปตามความสูงของการวางลูกกลมโลหะนั้นๆหากพิจารณาลูกกลมโลหะวิ่งไปตามรางโค้ง ณ จุดต่ำสุดของวงโค้ง จะพบว่ามี2กรณี คือในกรณีแรกที่ตกลงมาอย่างอิสระ และเคลื่อนมาตามแนวโค้ง กับอีกกรณีคือ เมื่อไหลเป็นวงโค้งผ่านไปรอบหนึ่งแล้ว และกำลังเคลื่อนที่ต่อไป ถ้าสมมุติจุดต่ำสุดของลูกกลมโลหะในทีแรกเป็นจุดที่1และจุดที่ลูกกลมโลหะหมุนวนไปรอบหนึ่งแล้วเป็นจุดที่2เราสามารถจะพิจารณาได้ว่าเป็นลักษณะการเคลื่อนที่แบบเดียวกัน ดังนั้นจึงพิจารณาที่จุดแรกก่อนขึ้นผิวรางโค้งคือจุดที่1ดังนี้คือ ผลต่างของแรงในแนวดิ่งคือ N ลบด้วย mg อยู่ในภาวะสมดุล มีอัตราเร็วเคลื่อนที่ไปบนรางเป็น v แรงลัพธ์ที่กระทำในแนวดิ่ง คือแรงสู่ศูนย์กลางของระบบรางแนวโค้งนี้ ได้ว่า แรงสู่ศูนย์กลาง Fc เท่ากับ N ลบด้วย mg และจากที่ทราบกัน เราพบว่า แรงสู่ศูนย์กลางมีความสัมพันธ์เท่ากับ มวล m คูณด้วยอัตราเร็ว v กำลังสอง หารด้วยรัศมีความโค้งของแนวโค้ง r นั่นคือ หรือ นั่นคือ ณ จุดต่ำสุด หลังจากกลิ้งตกลงมาตามแนวความสูง ลูกกลมโลหะจะมีแรงที่รางโค้งดันในทิศตั้งฉากกับราง มีค่าเท่ากับแรงสู่ศูนย์กลาง กับน้ำหนักของลูกกลมโลหะนั้น ทั้งนี้จะเห็นได้ว่าการที่ลูกกลมโลหะ จะยึดติดรางโค้งไว้ได้ตลอดจนหมุนครบหนึ่งรอบหรือไม่ จะขึ้นกับอัตราเร็วที่เคลื่อนที่ของลูกกลมโลหะนั้น โดยอัตราเร็วนี้ก็มาจากระดับความสูงของลูกกลมโลหะที่ปล่อยลงมา ถ้าระดับความสูง h ต่ำไป ก็อาจจะทำให้ลูกกลมโลหะไม่สามารถหมุนผ่านครบรอบได้ แต่หากมีอัตราเร็วอย่างต่ำค่าหนึ่ง ก็จะทำให้ลูกกลมโลหะนี้สามารถกลิ้งติดรางโค้งและผ่านออกไปได้ นอกจากนี้เรายังอาจจะพิจารณาขณะที่ลูกกลมโลหะนี้ผ่านณจุดตำแหน่งสูงสุดของวงกลม อย่างหนึ่งที่ควรพิจารณาก่อนก็คือ การเคลื่อนที่แบบนี้ จะเกิดขึ้นได้เมื่อมีอัตราเร็วมากพอ ที่จะทำให้เกิดแรงสู่ศูนย์กลางในการที่จะดึงลูกกลมโลหะ ให้สามารถเคลื่อนที่ครบรอบได้ มิเช่นนั้น ลูกกลมโลหะจะตกลงมาตัวอย่างที่ 6 สมมุติผูกวัตถุมวล 1 กิโลกรัม ด้วยเส้นเชือกยาว 1 เมตร แกว่งให้เคลื่อนที่เป็นวงกลมในแนวดิ่ง ถ้ามีแรงตึงในเส้นเชือก 6 นิวตัน จงหาอัตราเร็วที่ตำแหน่งสูงสุดในการแกว่งมีค่าเท่าใด วิธีทำ เราจะสามารถพิจารณาได้ว่า แรงสู่ศูนย์กลาง ณ จุดบนสุด มีค่าเท่ากับ ผลรวมของแรงตึงในเส้นเชือก T กับน้ำหนักของวัตถุ mg เมื่อพิจารณาเทียบกับความสัมพันธ์ของแรงสู่ศูนย์กลางที่ขึ้นกับอัตราเร็ว เราจะได้ว่า แรงตึงในเส้นเชือก T บวกกับมวล m คูณด้วยค่า g ความเร่งโน้มถ่วง เท่ากับมวล m คูณด้วยอัตราเร็ว v กำลังสองหารด้วยรัศมีการหมุน r แทนค่าลงไปจะได้ว่า นั่นคือ ตัวอย่างที่ 7 โลกหมุนรอบตัวเอง1รอบ ใช้เวลาราว 24 ชั่วโมง หากให้รัศมีของโลกเท่ากับ 6.37 คูณด้วย 10 กำลัง 6 เมตร จงหา ข้อ 1 อัตราเร็วเชิงมุมของวัตถุบนพื้นผิวโลก ข้อ 2 อัตราเร็วเชิงเส้น และข้อ 3 ขนาดความเร่งสู่ศูนย์กลางที่อยู่บนแนวเส้นศูนย์สูตรของโลก วิธีทำ หาอัตราเร็วเชิงมุมได้ว่า หาอัตราเร็วเชิงเส้นบนแนวเส้นศูนย์สูตรโลกได้ว่า หาขนาดความเร่งสู่ศูนย์กลางที่อยู่บนแนวเส้นศูนย์สูตรของโลกได้ว่า ตัวอย่างที่ 8 คาบของดาวเทียมสื่อสาร เท่ากับคาบของการหมุนรอบตัวเองของโลก จงหารัศมีวงโคจรของดาวเทียมสื่อสาร และอัตราเร็วเชิงมุมว่ามีค่าเท่าใด กำหนดมวลของโลก กำหนดค่านิดโน้มถ่วง จากความสัมพันธ์ได้อัตราเร็วเชิงมุม และจากความสัมพันธ์ ได้รัศมีวงโคจรของดาวเทียมสื่อสาร คือ จากตัวอย่างที่ได้ดูเป็นเพียงพื้นฐานแบบง่ายๆ ผู้เรียนอาจค้นคว้าหาอ่านตัวอย่างอื่นๆเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มพูนความรู้นะครับ และวิเคราะห์รูปแบบตัวอย่างโจทย์อื่นๆอีก โดยมีพื้นฐานจากตัวอย่างที่ได้ดูไปนะครับ นั่นจะทำให้ผู้เรียนเข้าใจแนวคิดในเรื่องการเคลื่อนที่แบบวงกลมนี้ได้ดียิ่งขึ้นครับ